Bonjour ค่ะ ça va? วันนี้นะคะ เราจะมาดูวิธีการผันกริยาในรูปอดีตกาลอีกหนึ่งรูป ก็คือรูป plus-que-parfait นั่นเองค่ะ ชื่อภาษาไทยของรูปนี้นะคะ โมจะเรียกมันว่า อดีตของอดีตค่ะทำไมมันถึงถูกเรียกว่าอดีตของอดีตนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันค่ะ ในวิดีโอนี้เราจะมาดูทั้งวิธีการผันและวิธีการใช้กริยาในรูป plus-que-parfait กันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ การผันกริยาในรูป plus-que-parfait นะคะ จะใช้พูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตกาลเท่านั้นค่ะ ซึ่งโมให้ชื่อภาษาไทยมันว่า อดีตของอดีต ก็เพราะว่าเราจะใช้รูป plus-que-parfait พูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อน อีกเหตุการณ์หนึ่งในอดีตนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างเช่นถ้ามี 2 สิ่งเกิดขึ้นในอดีตใช่ไหมคะ สิ่งนี้เกิดขึ้นก่อนเราจะใช้กริยาในรูป plus-que-parfait ค่ะ ส่วนสิ่งที่เกิดขึ้นทีหลังอาจจะถูกผันในรูป passé composé ก็ได้เช่นกัน ก็ขึ้นอยู่กับโครงสร้างประโยคค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราเลยจะใช้รูป plus-que-parfait เพื่อเล่าเรื่องค่ะ แล้วก็เรียงลำดับเหตุการณ์นั่นเอง ในประโยคส่วนใหญ่ที่มีกริยาในรูป plus-que-parfait นะคะ เราจะเห็นสิ่งสองสิ่งที่เกิดขึ้นค่ะ แล้วก็สิ่งแรกที่เกิดขึ้นกริยาจะถูกผันในรูป plus-que-parfait นั่นเองค่ะ และอีกหนึ่งการใช้งานนะคะ เราจะใช้รูป plus-que-parfait ในโครงสร้างประโยคเงื่อนไข si ที่เราได้เห็นกันไปแล้วเช่นกันค่ะ เงื่อนไขในอดีตกาลนั่นเองก็จะใช้รูป plus-que-parfait เช่นกันนะคะ ถ้าใครยังจำโครงสร้างประโยค si ไม่ได้ก็ไปทบทวนกันได้ค่ะสำหรับโครงสร้างการผันกริยาในรูป plus-que-parfait นั้นก็ง่ายมากๆเลยนะคะ แทบจะไม่ต้องจำอะไรเพิ่มเลยค่ะ ผันยังไงเราไปดูกันเลยค่ะ โครงสร้างการผันก็คือจะมีกริยาช่วยนะคะเป็น avoir หรือว่า être นั่นเอง ผันในรูป imparfait ค่ะ imparfait นี้เราก็ได้เรียนไปแล้วนะคะ avoir กับ être ผันในรูป imparfait แล้วก็ตามด้วยกริยาหลักนั่นเอง ซึ่งเราก็จะใช้รูป participe passé เหมือนเดิมค่ะ ก็ง่ายๆเลยใช่ไหมคะ เมื่อการผันมีกริยาช่วยกริยาหลักก็จะอยู่ในรูป participe passé ค่ะ ซึ่งวิธีการเลือกใช้ avoir กับ être นั้นนะคะ ก็ตามปกติเหมือนในรูป passé composé เลยนะคะ avoir ใช้กับกริยาส่วนใหญ่ แล้วก็ être นั้นจะใช้กับกริยาหลักอยู่ประมาณ 14 ตัว แล้วก็ verbe pronominaux ทั้งหมดนั่นเองค่ะ ก่อนที่เราจะไปดูการผันรูป plus-que-parfait กันนะคะ เรามาทบทวนรูป imparfait ของ avoir แล้วก็ être กันก่อนค่ะ มาดูกันเลยนะคะ เริ่มจาก avoir กันก่อนค่ะ verbe avoir ในรูป imparfait ก็จะถูกผันเป็น j'avais j'avais Tu avais, tu avais, il avait, elle avait, on avait อย่าลืมเชื่อมเสียงไปนะคะ avait, nous avions อันนี้เชื่อมเสียงเป็น z นะคะ nous avions, vous aviez, vous aviez เชื่อมเสียงเช่นกันค่ะ แล้วก็ ils avaient, elles avaient นั่นเองค่ะ avoir นั้นง่ายมากๆนะคะ เราตัดหางเราก็ใส่หางของ imparfait เข้าไปนั่นเอง ส่วน être กันบ้าง être จะมีความพิเศษตรงที่ว่า หัวของมันจะต้องเปลี่ยนใช่ไหมคะ เปลี่ยนเป็น e accent aigu t ส่วนหางก็ใช้หาง imparfait เหมือนเดิมค่ะ เพราะฉะนั้น être ในรูป imparfait ก็จะเป็น j'étais, j'étais, tu étais, tu étais, il était, elle était แล้วก็ on était เชื่อมเสียงไปหา était เหมือนเดิมนะคะ Nous étions, nous étions, vous étiez, vous étiez, ils étaient แล้วก็ elles étaient นั่นเองค่ะ เราจะนำเอารูป imparfait ของกริยาช่วย 2 ตัวนี้มาใช้ผันในรูป plus-que-parfait นั่นเองค่ะ ส่วนกริยาหลักนะคะที่อยู่ในรูป participe passé นั้น ในวิดีโอนี้โมจะไม่ได้มาเน้นย้ำ participe passé ของกริยาทุกตัวนะคะ แต่จะมาทบทวนให้สักนิดนึงค่ะว่ารูป participe passé ของกริยาในแต่ละกลุ่มนั้นมีอะไรกันบ้างค่ะ เริ่มจากกลุ่มที่ 1 เลย กลุ่มที่ 1 กริยาที่ลงท้ายด้วย er ใช่ไหมคะ รูป participe passé จะง่ายมาก ๆ จะเปลี่ยน er เป็น e accent aigu นั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างเช่น chanter, chanter อันนี้แปลว่าร้องเพลงใช่ไหมคะสองตัวนี้ออกเสียงเหมือนกัน แต่ว่าเขียนไม่เหมือนกัน chanter, étudier, étudier แปลว่าเรียน manger, manger แปลว่ากิน parler, parler แปลว่าพูดคุยนะคะ travailler, travailler แปลว่าทำงาน เห็นไหมคะว่า er เปลี่ยนเป็น e accent aigu ทุกตัวเลยค่ะ จะมีกริยาอยู่หนึ่งตัวนะคะ ที่เป็นข้อยกเว้นใช่ไหมคะ สะกดลงท้ายด้วย er แต่อยู่ในกลุ่มที่ 3 ก็คือ verbe aller ที่แปลว่าไปนั่นเองค่ะ แต่ว่าตัวนี้นะคะในรูป participe passé จะใช้กฎเดียวกันก็คือเปลี่ยน er เป็น e accent aigu นั่นเองค่ะ ถัดไปมาดูกลุ่มที่ 2 กันบ้างค่ะ กลุ่มที่ 2 กริยาลงท้ายด้วย er ใช่ไหมคะ รูป participe passé ง่ายมาก ๆ ตัด r ได้เลยเหลือแต่ e นั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างเช่น choisir ที่แปลว่าเลือกนะคะ รูป participe passé ก็จะเป็น choisi นะคะ grossir ที่แปลว่าอ้วนขึ้น grossi fleurir โมตก r ไปนิดนึงนะคะ ตัวนี้ต้องเป็น Fleurir ที่แปลว่าแบบดอกไม้เบ่งบานอย่างนี้นะคะ ออกดอกนั่นเอง fleurir กลายเป็น fleuri Investir แปลว่าลงทุนนะคะ investi Réussir réussi อันนี้แปลว่าทำสำเร็จนั่นเองค่ะ กลุ่มที่ 2 ก็ง่ายเช่นกัน จาก er ตัด r ทิ้ง เหลือแต่ i ในรูป participe passé ค่ะ ถัดไปกลุ่มที่ 3 ค่ะ กลุ่มที่ 3 จะเป็นกลุ่มที่ค่อนข้างหลากหลายมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นโมยกตัวอย่างมาให้ดูแค่ 10 ตัวนั่นเองค่ะ ตัวแรก répondre กริยาที่ลงท้ายด้วย dre ส่วนใหญ่นะคะ ไม่ใช่ทั้งหมด จะเปลี่ยน re เป็น u กลายเป็น répondu แบบนี้นะคะ ในรูป participe passé ค่ะ อันนี้จะแปลว่าตอบรับนะคะ ตอบนั่นเอง lire ที่แปลว่าอ่าน รูป participe passé lu lu นะคะ recevoir reçu กริยาที่ลงท้ายด้วย cevoir จะเปลี่ยน cevoir เป็น su นะคะ อันนี้แปลว่าได้รับ recevoir reçu venir venu แปลว่ามา vivre อยู่อาศัย กลายเป็น vécu อันนี้เป็นตัวที่แบบแตกต่างไปเลยนะคะ Dormir ที่แปลว่านอน ใช้กฎเดียวกับกลุ่มที่ 2 ค่ะ กลายเป็น dormi ตัด r นะคะ servir servi อันนี้จะแปลว่าเสิร์ฟนะคะ หรือว่าใช้งานก็ได้ค่ะ เช่นเดียวกันตัด r ค่ะ Atteindre ลงท้ายด้วย dre แต่ตัวนี้ใช้คนละกฎกับ répondre นะคะ อันนี้จะเปลี่ยน dre เป็น t atteindre แปลว่าถึงนะคะ ไปถึงหรือเอื้อมถึงค่ะ กลายเป็น atteint นั่นเองค่ะ atteint faire fait แปลว่าทำ faire fait ตัวนี้ใช้บ่อยนะคะ écrire ที่แปลว่าเขียน กลายเป็น écrit แบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะในกลุ่มที่ 3 ก็ค่อนข้างหลากหลาย เดี๋ยวโมจะมีวิดีโอพูดถึง participe passé แยกไปเลยนะคะ อันนี้โมก็ทบทวนให้เล็กน้อยค่ะ เรามาดูวิธีการผันกริยาในรูป plus-que-parfait กันต่อค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ กริยายกตัวอย่างเช่น acheter ที่แปลว่าซื้อนะคะ acheter เวลาถูกผันเป็นรูป plus-que-parfait ก็จะกลายเป็น j'avais acheté j'avais acheté ข้างหลังนี้ก็คือ participe passé ของ acheter นะคะ เปลี่ยน er เป็น e accent aigu ด้านหน้าก็คือ avoir ในรูป imparfait นั่นเอง j'avais acheté tu avais acheté tu avais acheté il avait acheté elle avait acheté on avait acheté nous avions acheté nous avions acheté vous aviez acheté vous aviez acheté ils avaient acheté แล้วก็ elles avaient acheté นั่นเองค่ะ เห็นไหมคะว่าไม่ซับซ้อนไม่ยุ่งยากเลยใช่ไหมคะ ข้างหลังเป็นรูป participe passé ของกริยาหลัก ข้างหน้าเป็นรูป imparfait ของกริยาช่วยนั่นเองค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วกริยาช่วยก็จะเป็น avoir ใช่ไหมคะ ก็จะอยู่ในรูปโครงสร้างนี้เลยค่ะ เรามาดูว่าถ้ากริยาช่วยเป็น être จะเป็นยังไงค่ะ กริยาช่วยเป็น être อย่าลืมว่าเราจะต้องทำอะไรคะ เราจะต้องเปลี่ยนรูปกริยาหลักตามเพศแล้วก็พจน์ของประธานหรือสิ่งที่ถูกขยายนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างเช่น verbe rentrer ตัวนี้นะคะ rentrer ตัวนี้แปลว่ากลับใช่ไหมคะ เหมือนกลับบ้านแบบนี้ รูป participe passé ของมันก็คือ rentré ง่ายๆแบบนี้นะคะ เปลี่ยน er เป็น e accent aigu นั่นเองค่ะ ถ้าประธานเป็นเพศชายเอกพจน์ทั่วๆไป ใช้รูปนี้ได้เลย แต่ว่าถ้าประธานเป็นเพศหญิง เราจะต้องเติม e เข้าไปให้มันด้วยนะคะ ออกเสียงเหมือนกัน แต่ว่าเวลาเขียนจะไม่เหมือนกันค่ะ แล้วก็ในรูปพหูพจน์นั้นจะต้องเติม s เข้าไปนั่นเอง อันนี้ก็จะกลายเป็นเพศชายพหูพจน์ อันนี้ก็จะเป็นเพศหญิงพหูพจน์นั่นเองค่ะ เรามาดูวิธีการผัน verbe rentrer ในรูป plus-que-parfait กันค่ะ rentrer ในรูป plus-que-parfait ผันคู่กับ verbe être กริยาช่วย être นะคะ กลายเป็น j'étais rentré j'étais rentré ค่ะ โมใส่วงเล็บ e ตรงนี้ไว้ เพราะว่าเราไม่รู้ว่า je ฉันนะคะ เป็นผู้ชายหรือผู้หญิง เพราะฉะนั้นถ้าเป็นผู้ชายไม่ต้องเติม e ถ้าเป็นผู้หญิงแบบโมนะคะ เวลาถ้าโมพูดโมก็ต้องบอกว่า j'étais rentré เติม e ด้วยนั่นเองค่ะ Tu étais rentré tu étais rentré Il était rentré อันนี้ประธานเป็นผู้ชายเอกพจน์แน่นอน ก็ใช้รูปปกติไม่ต้องเติมอะไร Elle était rentrée Elle était rentrée อันนี้ประธานเป็นเอกพจน์เพศหญิงแน่นอน เพราะฉะนั้นเวลาเขียนต้องมี e ด้วยแน่นอนค่ะ On était rentré On était rentré อันนี้มีได้หลายรูปเลยนะคะ จะเป็นเอกพจน์เพศชายเพศหญิง หรือว่าพหูพจน์ก็ได้ค่ะ Nous étions rentrés Nous étions rentrés แน่นอนว่าเป็นพหูพจน์เสมอ ถ้าเป็นเพศหญิงอย่าลืมเพิ่ม e ด้วยค่ะ พวกเรานะคะเป็นพหูพจน์เสมอ Vous étiez rentrés Vous étiez rentrés อันนี้เช่นกัน จะมี e จะมี s ขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะขึ้นอยู่กับ vous นั่นเองค่ะ Ils étaient rentrés อันนี้นะคะจะต้องเติม s แน่นอน เพราะว่า ils เป็นพวกเขานะคะ มีหลายคนเพศชายค่ะ Elles étaient rentrées อันนี้ก็ต้องมีทั้ง e ทั้ง s เพราะว่าพวกเขาผู้หญิงเป็นพหูพจน์แล้วก็เป็นเพศหญิงทั้งหมดนั่นเอง เพราะฉะนั้นการผันกริยาทุกครั้งที่มีกริยาช่วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกาลใดก็ตาม ถ้าใช้คู่กับ être อย่าลืมนะคะ ว่าเราจะต้องเปลี่ยนรูปกริยาตามเพศแล้วก็พจน์ของสิ่งที่ถูกขยายหรือว่าประธานด้วยเช่นกันค่ะ ถัดไปนะคะ เรามาดูตัวอย่างประโยคในรูป plus-que-parfait กันบ้างค่ะ ตัวอย่างประโยคแรกค่ะ J'avais lu ce livre avant de te rencontrer. J'avais lu ce livre avant de te rencontrer. ฉันได้อ่านหนังสือเล่มนี้ก่อนที่จะได้พบกับเธอ เห็นไหมคะว่าในประโยคนี้มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น2อย่างค่ะ อย่างแรกก็คือ ฉันน่ะได้อ่านหนังสือเล่มนี้ อย่างที่สองก็คือฉันน่ะได้รู้จักกับเธอนั่นเองค่ะ และแน่นอนว่าทั้งสองสิ่งนี้เกิดขึ้นในอดีตนะคะ ไม่ใช่ปัจจุบันกาล เพราะฉะนั้นฉันรู้จักกับเธอในอดีตรู้จักกันมานานแล้ว แล้วฉันก็ได้อ่านหนังสือเล่มนี้ก่อนที่จะได้รู้จักกับเธอนั่นเองค่ะ คำเชื่อมนี้นะคะ avant de บวกกับกริยานั้นก็เลยจะได้ใช้บ่อยในโครงสร้าง plus-que-parfait ค่ะ ตัวอย่างที่ 2 ค่ะ Les touristes étaient arrivés avant la tempête d'hier. Les touristes étaient arrivés avant la tempête d'hier. นักท่องเที่ยวนั้น étaient arrivés ค่ะ ได้มาถึง avant ก่อนนั่นเองค่ะ la tempête d'hier พายุฝนหรือพายุเมื่อวานนี้นะคะ tempête ก็คือพวกพายุนั่นเองของเมื่อวานด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นอันนี้แน่นอนว่าทั้งสองสิ่งเกิดขึ้นในอดีตนะคะ เพราะมันมีคำว่า hier อันไหนเกิดขึ้นก่อนคะ นักท่องเที่ยวมาถึงก่อนใช่ไหมคะ กริยาเลยถูกผันในรูป plus-que-parfait ค่ะ avant ก็แปลว่าก่อนอยู่แล้ว แล้วก็ tempête หรือว่าพายุนั้นมาทีหลังนั่นเองค่ะ ตัวอย่างที่ 3 ค่ะ Les chiens avaient dormi toute la journée avant la promenade du soir. Les chiens avaient dormi toute la journée avant la promenade du soir. สุนัขนะคะหลาย ๆ ตัวเนี่ยได้นอนทั้งวันเลยค่ะ toute la journée ก่อนที่จะไปเดินเล่นช่วงเย็นนะคะ promenade ก็คือการเดินเล่นนะคะ verbe ของ promenade ก็คือ promener นะคะ se promener หรือว่า promener เกี่ยวกับการเดินเล่นทั้งนั้นเลยค่ะ เพราะฉะนั้นสองสิ่งนี้อันไหนเกิดขึ้นก่อนคะ สุนัขได้นอนก่อนใช่ไหมคะ นอนก่อนแล้วค่อยไปเดินเล่นตอนเย็นนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะว่ามันเป็นการเรียงลำดับเหตุการณ์ แล้วก็มีคำว่า avant มาเชื่อมนั่นเองค่ะ ถัดไป Elle était arrivée avant le début du match. Elle était arrivée avant le début du match. เขาผู้หญิงมาถึงก่อนการเริ่มต้นการแข่งขันค่ะ Elle était arrivée เกิดขึ้นก่อนนะคะ เขาผู้หญิงมาถึง avant ก่อนแล้วก็ le début du match ก็คือการเริ่มต้นการแข่งขัน début แปลว่าตอนที่เริ่มต้นหรือว่าการเริ่มต้นนั่นเองค่ะ ตัวอย่างสุดท้ายค่ะ Nous avions fini le film avant d'aller au dîner. Nous avions fini le film avant d'aller au dîner. พวกเราได้ดูหนังจบก่อนที่จะไปกินข้าวค่ะ เพราะฉะนั้นอะไรเกิดขึ้นก่อนคะ ดูหนังจบใช่ไหมคะ Avions fini le film ก่อนที่จะ avant de นะคะ แล้วก็บวกกริยา aller au dîner ไปกินข้าวเย็นนั่นเองค่ะ ทุกๆประโยคที่โมยกตัวอย่างมาให้นั้น มีเหตุการณ์เกิดขึ้น 2 เหตุการณ์ในอดีตนั่นเองค่ะ เหตุการณ์แรกกริยาก็จะถูกผันในรูป plus-que-parfait ค่ะ แน่นอนว่าก่อนที่จะไปกันนะคะ โมได้มีแบบฝึกหัดเล็กๆนะคะ มาให้ทุกคนได้ลองทำดูได้ลองผันกริยาดูค่ะ แล้วก็จะได้เห็นรูปประโยคด้วยว่ามันเรียงลำดับเหตุการณ์ยังไงบ้างนะคะ โมอยากจะให้ทุกคนลองผันกริยาแล้วก็เขียนไว้ในคอมเมนต์นะคะ เดี๋ยวโมจะใส่เฉลยไว้ให้ในคอมเมนต์อันแรกเช่นกันค่ะ ถ้าใครมีคำถามหรือสงสัยตรงไหนก็อย่าลืมเขียนถามโมในคอมเมนต์ได้เช่นกัน แล้วก็ก่อนที่จะไปนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดรูปกระดิ่งให้กับ channel นี้ค่ะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะ สำหรับวันนี้ก็ merci d'être là. À la prochaine!